บ่เฮ็ดพาสปอร์ต
และโตเพิ่นเฮ็ดแล้วหั้นเดะซะ
ตัวไปอยากเฮ็ดพาสปอร์ต
เออเข้าคนจะเฮ็ดพาสปอร์ต
สบายดีพี่น้อง อ่ะบักแหล่ไปใช้ซะ หึ
ลงเมื่อบ้านนั่นแหละเมื่อถามเรื่อง
เก็บ
เมื่อหาเอาเบอร์โทรเรื่องเฮ็ดบัตรนี่
พักพี่นาง กินตามหง
ผักอันนี้ก็ยังมีอันมากระทินเพิ่นก็
<laughs> ได้มา
จำเพิ่นสิกินคนเดียว
ได้มักแตงก็มาให้นำ มักแตงผู้ใหญ่ใจะดีซื้อให้
โอ้
แตงน้อย
สบายดีพี่น้องขอบคุณเด้อสำหรับหมักแตง
เข้ามากินขนมคุณกรุงเทพบ่แม่นใช่กรุงเทพกรุงเทพเอามากินแน่ขนมนะ
แต่ร้านมันก็ยังได้กินสองสามห่อ
อ๋อ ขึ้นมายังเขาสิมาขอบ่ผู้บ่าวสิมาขอบ่ ลูกสาวอันลูกสาวอันหลาเอื้อยบ่าวหำแหล่พี่น้องลูกสาวหลาแม่ใหญ่มี
ผู้ได้สิมาโคมันนะ นี่ผู้ขี่กระตาทั้งไทย
<coughs> เดี๋ยวสิติดต่อให้
ที่ต่อหายบ่
มันก็มีเนาะสามีบ่มีมันเป็นไปบ่
<laughs>
ว่าสิไปหา
ได้
เออ
ติดต่อพี่น้องทางไทยให้อีกนะ
เออ <laughs> คือเก่าอีกบ่
มันสิไปอยู่ไทยบ่บัด
คือตามน้อยถ้าพี่สิอิ่มบ่
ยังว่าเอามาอันเดียว
โว้ยบางแน่หน่วยตาคนนะผู้ สอง
ไปต่อยเอาของเขา
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าคน น่ะอีปีก็อยากนำ
มีหยังบัดนี้
ร้อยน่ะจะแม่นดื้อเด้อ
อ่าพี่นางอะไรพี่น้องเฮือนผู้ใกล้ๆเป็นเฮือนไผใหม่นั่นแหละ
แค่ร้อยแห่งดื้อค่ะ
อันปู่ว่ะไปนะแม่อีหน่อยไปหาคนยังออกไปจับแต่ปุ่มบัญชีแหลนมาซะโอ้โหย
เจ้าอะไรตามบัญชีก็กดจักออก
เฮียหัวเด้
แนวอื่นบ่จักลายเอาแนวอื่น
มูลค่าของในเฮือนน่ะมันบ่ถอเลขบัญชีเด้
หืมบ่สอแล้วเฮ้ย
มันบ่โทษแล้วเฮ้ย
อืม
ว่าเฮ้ย
นอกจากเฮือนเท่านั้นแหละสิกลัว
เอ้ย
นอกนั้น
เพราะว่าถ้ามันเป็นหยังมากก็จังว่าพอได้เออนี่ก็บัญช
อืมี
เฮ็ดได้ซะนะ
คอยผู้บ่มีบัญชีแถมตอนนี้ก็สิตายเพราะแห้ง
บ่มีบัญชีก็ได้ตะกี้แล้วเนาะยาว
อืม
อืม
อ๋อ
อีแม่นายเอ้ยอันบ่เห็นได้มื้อได้ได้อีแม่นายนี่นะไผมาหาน่ะลูกเท้าด่าบ่ ฮะ
สวัสดีครับ แน่บ่
ลูกเท้าด่าบ่มาหาน่ะเบิ่งหาอีหมอมนะ อืม อีหมอมยังน้อยหนึ่งไผซื้อกระปุ่นซื้อโพดซื้อโพแท้สู้นี่บ่
เป็นอี
พี่ตำใส่บ่พี่นี่นะ มายาวคุยหรือตำ
คุย เราสิตำสิเราสิคุยติ
ไอ้แย่ ตลาดบ่มาขายนี่นะ
เฮ้ย ไม่เขียว
แล้วสิเฮ็ดได้ซะบัดนี้
ไม่เขียว
แก้ปัญหา เนี่ยเฮ็ดได้ซะปรึกษากันได้ซะ
แต่ห้าง
ไป
คือบ่
ก็ต้อง
จักว่า
ไปปรึกษาผู้เขาอันนั้นเป็นก่อนซะผู้เขาอันนั้นน่ะ ห้วยผู้ใดเคยเฮ็ดซะนะมันบ่ตรงปึ้มหัวเก่าบ่ตรงกับปึ้มมันสำมะโนครัวพาสปอร์ตน่ะ
ทั้งที่อันเจ้าหน้าที่เขาก็ปัดบ่รับผิดชอบว่าเจ้าของเขียนผิดเราก็ว่าเราบ่ได้ ลงมาเขียน คนที่เฮ็ดนะบ่แม่นข่อยลงมาตอนนั้นเราอะ
ไผสบาย
จักแล้ว
มันหลายคนยาวเอ้ยเจ้าหน้าที่มันหลายคน ฮึๆสิมาเฮ็ดพาสปอร์ตบ่ตรงบัตรหัวเก่ามึงน่ะบ่ตรงกับ
บ่ตรงกับสำโนหัวใหม่
สำมะโนครัวหัวใหม่ อ๋อเพราะว่าเขาเฮ็ดหัวใหม่ให้แม่นบ่
อืมตอนนี้พอ
พอมึงเฮ็ดจักปีแล้วพาสปอร์ตน่ะ
เหตุแต่สองพันสิบหก
เฮ็ดแล้วสองพันสิบหก
เก้าปี แม่นบ่เก้าปี
บัดตัวนี้ผัดอีแม่ฮักก็เปลี่ยนใหม่ว่าอีพอเสียมาแล้วนะมันก็บ่ทันฮอดเก้าปีนะ
โอ
มันเปลี่ยนที่หลัง้ ใครมาเปลี่ยนสื่อซะ
แก้ไขน่ะได้สบายนะต้องถามพ่อบ้านเขาเด้อ
เพราะบ้านก็บ่ฮู้
แน่
บ้านยังไม่รู้
เพราะว่า
ถาม
สมัยเบาโสม
ถามผู้เฮ็ดพาสปอร์ตไป ผู้เขาเคยเฮ็ดว่าเขาสิแก้แนวใด เออ
เพราะว่าเลิศเพราะว่าให้แก้นั่นนี่ คันว่าโพไส้หัวเก่าพาสปอร์ตนี่หัวเก่า แล้วให้เอานางแดดนี่ออกซะจากนี่นะแล้วให้เอานางโพแล้วให้เอานางโพไส้มาใส่แทน
แล้วเอาโพไซมาใส่ แพงเด้อ
ให้มันนางแดดคือเก่า
เนาะ นั่นน่ะแหละมันจังสิอันนั้น
เออให้มันนางโพไส้คือเก่านางแดดตัวนี้นะเอาออก กับบ่ฮู้คือกันเขาเจ้าสิแก้แนวใด เฮาบ่แม่นเจ้าเป็นนายเฮาเลยบ่ฮู้
สิเฮิงนะฮะเนาะ อือ เจ้ให้มาจักมื้อละสิมาน่ะ
เอาสิ้นเดือนนะ
สิ้นเดือน แต่มันสิบ่ได้แม่นสิ้นเดือนนะหั่นน่ะ มันสิเยินไปอีกนะฮะ พาสปอร์ตหัวเก่าบ่ตรงกับสำมะโนครัวตาย ห้ามแหล่เด้อยู่พุ เออ โอ้กูสูเว้าเรื่องห้ามแหล่มา
อืม
หุยหึนหึนห้ามแหล่ไปไส ลูกชายหลานั่น
ไหนเห็นงานอืม
เออห้ามแหล่ได้เงินมาให้อยู่บ่ ห้ามแหล่ไปเฮ็ดงานพี่น้องเอ้ย เฮ็ด
มันเอาเงินเพิ่มอีกร้อย
ให้อีลอยจักพันลูก ให้อีลอยเฮ้อเฮ้ออีลอยจักพัน ห้าพัน
ไปอมให้ยังอะนะมันแม่แนวอมได้น่ะแนวห่ออาหารนะ
ว่าผู้ไทยอีกโอ้ยกูขี้เดียด ว่าผู้ไทยคือพ่อมัน ห้ามแหล่ไปเฮ็ดงาน
อันนี้ตัวมันยังเว่าลาวอันนี้บักไอ้ชินน่ะบ่เว้าลาวเลย
อ่าบักไก่คือกันนั่นแหละว่าแต่ไทยไทยแกมลาวแย่ๆเนี่ย
อืมบักไอ้คิดนะว่าครูไทยอืม
ว่าผู้ไทย อ๋อ
เอาผู้ไทยเลยลาวบ่เว้าเลย
มื้อนี้สิมาตำบักหุ่งซุ่มแซวนำเพื่อนน้องสาวพี่น้อง บ่ได้มาถ่ายคลิปแต่เฮิงเลยแต่มามาแวะเรื่อยๆแต่ว่าบ่ได้ถ่ายคลิปมาหอมบักน้อยๆแล้วก็เมื่อ <laughs> แต่บ่ได้ถ่ายคลิป
ในเงินกับบริษัท วุ่นวายแลนหันแลนนี่
โฮเปโฮเป
วุ่นวายนำเสียงเพลงนำบ่
อืม วุ่นวายนำทุกอย่าง
โฮเปโฮเป
<coughs> วุ่นวายทุกอย่างพี่น้องเอ้ยตอนนี้ครอบครัวสาวานะวุ่นวายทุกอย่างว่าซั่น
วุ่นวายทุกอย่างอีหลีได้
อืม เอ้ยน้องก็แตกไปคนละที่
หยากน้ำลูกน้ำเต้ากับป้านนี่
อืมลูกเต้าก็วุ่นวายสหายะ
อืม
อันเด้น่ะหายแล้วซุเฮ้ย อย่าว่าเอาสติปากมันไหนไว้มันจมนะ ตีปากมันนะมันจมนะ ผ้ายังก็สู้อันนี้นะบ่สุมสุสุมสุ
ผ้าห่ม เหนียวมาติน
กี่แม่มึงเอ้ยแม่นั่นอึด ชาวมาซุ่มแซวตามบักฮงเก้ย เอากระปุ่นยุบบ่รอแซ่บนำกันพี่น้องสิเป็นฝีมือพี่นางเนาะกูรอสู้ออกเมื่ออันคุดจิรออยู่หน้าหน้าการ
เขาโทรเขามาอยู่ให้ออกไปเขาเลยออก
อีเตี้ยนะคุดจิรออยู่โคกพูตอนนี้
อืม
เบิ่งว่ามันตอบมาแล้วได้บ่ทันว่าจะดัก
จักสิของบ่ได้
พี่น้องพี่น้องเฮาสิเว้าล่าสุดนะ สื่อผัวเก่านะยังยังอยู่ในซัมมาโนนะ สื่อผัวใหม่นะยาว
บ่มีบ่ทันได้เอามาอืม
บ่มี
ถ้าข้าบ่เอาผัวเก่าออกก็เอาผัวใหม่ใส่บ่ได้
อืม
ใส่ได้เบิด
บ่ อืม
คันเฮาเปลี่ยนใหม่ใส่ได้
ใส่ได้บ่
ใช้ได้แล้วก็เปลี่ยนหัวใหม่อันนี้มันยังหัวเก่าอยู่สื่อพอบอกวินเปิดเจออยู่
อืม
อืมพี่น้องเอ้ย
แต่ธรรมดามันนำใส่บ่ได้ได้คันบ่เอาผัวเก่าออกเจ้าสิมีสองผัวก็ได้ได้
อยากให้ทาม
มันบ่ธรรมดาละเอียเนี่ย
อยากให้ทามไปห่างหย่าไป
ใบห่างยานใบอันนั้นเด้พี่น้องหยังเขาเอิ้นใบหยังวะ
ใบสมรส
ใบทะเบียนสมรส
เออใบทะเบียนสมรสน่ะเสียเดี๋ยวนี้น่ะบ่เห็น
อยู่นำพ่อบ้านโซ่มันน่ะว่าเฮ้ย
อืม
อยู่หัวขัวใหญ่แต่บ่ฮู้ว่าอยู่ไส
เอา
มันมีหัวขัวรุ่นพอบ้านโซมเนาะเจ้าก็ได้
อู้ยเก่าๆนะพี่นางไผสิไปเปิดอยู่ซะอยู่ห้องการเมืองนะมันน้อยๆเนาะ
อืม
เราส่งขึ้นเมืองผลบ่
แต่รุ่นพอบ้านโซมอยู่น้ำเล่าบ่หรือเราสิถิ่มบ่แล้วเราเศร้าเป็นพอ
ก็บ่ทิ
เออ
บ้านเลยเนาะ
แล้วเฮ้ยก็ว่าก็สืบทอดให้คนอื่นนะว่ายกให้คนอื่น
อืมก็สืบทอด
แม่
นะว่าปึ้มไป
ร้อย
จก
จก
ทิ
จก
อยู่ร้อย
สู้อย่าให้เฮ็ดนะยาวข้าเงิบตายนะมึงดูผู้ป้าแผ่นบักใหญ่
เออครบครบชู แถวนะครบครบ
เอาทีมเอาทีม
ละ
กัดได้เสยบ่นี่นะ
เอามักแตงนี่ให้นี่
อือ
ตัวมันบ่เป็นแผ่นนี่เอาตัวนี้ลูกเอาตัวนี้นานนานนานพี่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 
พอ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 ฮะ
โอเคโอเค
มีแขวกัดคือเก่าหั่นละ
บ่พอบ่พอจะตกลงบ่พอจะตกลงโอเค
มีแขวกัดคือเก่าหั่นละ
ต่อยหนึ่งพะโลงซองเนี่ยเด้อมาหุงเนี่ยเด้อ
อืมพี่น้องไปตาแซ่บอะไร
ลงท้องบ่พี่นาง
นะรอแซ่บนำกัน
ท้องหมักแซง
มันเป็นแซงเลย
มันแซง
ภาษาหน่อยเดียวหนักลงซอง
สุกนะแซ่บเด้อบักหุ่งต้นนี้นะ
เออ
ไปไปตำบักหุ่งกันเด้อพี่น้องจะมาแซ่บนำกันให้เฮาตำบ่
เออจะตำซะว่าพริกน่ะ
เอามาบักพริกนะ บักอันกระปุ่นนี่ว่ายุบบ่
แต่ยุบกระปุดมันสิตำให้ลูกสาวเนี่ยน้อยหนึ่งเราอยากกินตำ
อืม
อันนี้นะพักอีน้ำมนต์นะอันนี้น้ำมนต์บ่กินแล้วทิ่มใส่กระตารถชื่อกระปุ่นบ่กินพักเลย
นี่
แล้วแหละพี่น้อง
ไปถามพ่อใหญ่โพดให้พ่อใหญ่อันโทรถามผู้ใดสิเอาก็ได้
หน้าตา ตำบักหุ่งฝีมือข้าน้อยเองแต่ว่าคือสิบ่แซ่บว่ะพี่มันคือเป็นหน้าตาจะแล่นจะแล่นแบบนี้
โอ้ยอยู่น้ำเจ้าพี่น้อง
อืมผักเต็มถาดพี่น้องเอ้ยได้ผักแป้นเข้ามาแล้วก็ผักขะเม็กแล้วใช้สมัครกฐินด้วยจ้ะ
อยู่เนาะ
อืมอืมพี่น้องเอ้ยนัวๆยั่วๆแซ่บๆเหมือนกันจ้าวันนี้มาซุ่มแซวอยู่ในบ้านนาโมงจ้า เป็นสั่วกระปุ่นให้ลูกสาวเพิ่นอะปิอะปิอะปิอะช่างเด้ ช่างเด้ช่างเด้
สิบโลไอ้ท่อน
อืมเอากูอุ้มข้าวเดียวนะกูลอยแขน
อืม เก้าเดือนปลายสิบโล
นะไปไปตำหมักพริกนะยังลอยแขนซูซึ่ง
อืม
ไปกินได้หยำยังดอก
ลูกอี ลูกอีนางกูสิบเอ็ดเดือน
เบื่อ
ปลายนะหกโล
ขาได้ยาวขาเด้
ใครว่าหอม
ยาวขา
พักก็ อยู่ในเรือ
อยู่หลังตู้
เขาไปเอาหน่อยละ ละเอาขาให้แม่นะ
ยกไหมยกไหม
บ่แม่นอยู่ตีนบนนอนขอถึงบ่มันสั่งเมียนอยู่
ไปเบิ่งดูลูก
เอาออกได้แพมเพิร์สนี่ปิดแล้วแม่กล่องจ้ะ
มาเด้อมาเด้อ
มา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 
อื
รอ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 
ม มามาท่านผู้ชม อิหยังนั่นน่ะ
เฮ้ย ลุงปั้นเพิ่นหาคนเอาซีนซอยค่ะบ่มีเงินบ่
ปากเทศ มามาพี่น้องมา
พวกสิเอาผักมากินกับตำบักหุ่ง
อิหยังอ่ะ สะทิมเบิด มามาเอาลงมานะแม่กระปุ่นน่ะ
อ่า
อืมอืม
กลางป้าคือได้หลายแท้นะป้านเดี๋ยวเปิดเดี๋ยวป้านเด้อ
กินกินมันสิอันนั้นมันสิคายเครื่อง
เออมาเลยมาเลย
อืม
หน่อยเลย
อืม
เอ้ามันป้าเลยก็เอาเลย
อืม
บักละลายได้เสียในภายในซองมือจนสิเบิด
เสียอยู่ที่ใด
อิหยัง
โอ้ยมันก็หนีบให้มันก็ดึงถิ่น
กีบนะ เอาอีเตี้ยไปซะน่ะ
โอ้มาค้ามกำลังขันสมพัก
เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาไหน เออ
เดินมาเดินมาเดินมาเดิน
ข้าวกำลังขันสมพัก
อืมขันสม
สบายดีพี่น้อง
ได้อยู่บ่ไปแหละถามเบอร์โทรบ่ยัง
ได้เยอะเบอร์โทรบ่ทันได้โทรกินข้าวแล้ว สอขนาดเลย
สวัสดีพี่น้อง
แบบนั้นบ่ได้ก็จะเฮ้ยแบบพบันเลยว่านะ
มาเถอะ
ฮะ
อยากเปลี่ยนหัวใหม่นะ เอาสื่อแดดตัวนี้ออกแล้วก็เอาโพไซ
เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนหัวใหม่มันเสียเงินแน่นอนแหละ
เรียงเงินอยู่สัตว์เลย
ห่านโอ้ย เสียก็เสียแล้วสาเหตุได้ได้
ถามเบิ่งเจ้าของเงินก่อน
ออกเงินมาใหม่
พ่ออยู่บ่
บ่ได้หน่อยเด้เนาะ
อืม
อะไร
ได้แบบไหน
ห่วย
รักพันถูก
ขันพี่เด้อ พี่
ฮะ
เสียไปเลยเด้
เอาก็เสียไปแล้วบ่แม่นติ
น่า
สามพันผม
พุ่นแหละ
ได้แล้วเดี๋ยวนี้ จังว่าหาทางใหม่แล้วบัดนี้
ไปหาทาง
พอแล้ว
อย่าไปอีกละ
เฮ็ดแบบใหม่แล้ว
เฮ็ดแนวใดมันมีทางแล้วก็หา
มันตรงนี้
อืม
ทางนี้มันแพงเขาก็บ่เอา
สบายดีท่านผู้ชม
แล้วที่มันจะไปเด้งเบิดเข้าไป
มันมันอยู่ในคอมของเขาแม่นบอก
อืม
ในได้สบายนั้นอยู่ในคอมเขา
มันตรงนี้ไงวะ
เนี่ย
นะ
ยังบ่อยากแซ่
ยังบ่ได้แซ่
อืม
อย่าเพิ่งแซ่
มา
ไอแห้งบ่ได้มาเด้อพี่น้องเด้อ
อย่าเพิ่งแซ่
คันแซ่แล้วมันเดือด ว่ากับเรื่องเงิน
อืม
อ้าวเอาปั้นไปใช่เหรอ
ปัน หน่อยเดียวหนึ่ง
ไอ้ปัญหาหลอกคนสื่อสิ่งจ้อยยังวะ
อ่าแล้วผัดได้เท่าได
ชุบแรงมาค่ะบ่มีบ่วง
งวดราคาหาหกพันสี่ผู้สิได้ได้เติมแล้วเนาะ
อื
เขาว่าม่วนน้อย
มบ่กินจะเฮงอ่ะ
ห่วยปันกับรถ
ลุงกลมไหม
มันยาก
บ่
ลองทำมา
ไปถามแล้วลุงกลม
เราไปเลยนะ
แล้วไปแล้วมาแล้ว
อันกลมบ่ได้ออกมาบ่แต่ปั้นผู้เดียว
อ้าวก็มีแต่ลุงปั่นแล้วไปน้ำเขา
เขาเขาเขามาเอิ้นแลนเอา
เขาแล่นเอิ้น
อืม
เห็นเอ้ย
มาพริกบ่เผ็ดเนาะย่างกูใส่บ่ละลาย
เห็นเอ้ยกลับลงมาเอารถไปเด้อ
อืม
กลับปูนอยู่
อืม เห็นรถว่าจักจังแล่นเอิ้น
เดี๋ยวมีหมองแก่เขาบอกแล้วรถเขามาเนี่ย
อืม
แก่ปูนอยู่เรือนดุ่ม ไปแก่ไม่เบะ
อืม
เขาเขาเขายัง พักเรือผ้าเหี่ยวอยู่ในกระช่ำ
ประมาณเดือนเต็มๆบ่แหละมันจะถึงลง
อืม บ่ฮอดแล้ว
จำ
หากแต่ว่ายังอายุพุ่นแหล้วแล้วเกี่ยวเขาพุ่นแหล้วจังเสียลง
โอ้
อยู่เกี่ยวเขานะ
พัน
พันเอาขนาดให้อยู่ห่อเขาอีกสิบกว่ามื้อหนึ่งมันก็ยังบ่อยากอยู่
อืม
เดือน
พัน
สิเบิดเดือนนี่ก็อีกสิบห้ามื้อเท่านั้นจะห่อเขา
พันหวาน
อยู่บ่ได้เงินจะเหลือหยัง นี่แม่งบ่พออยู่
มึงไปเห็นงานยัง
ดูงาน
อืม
เจ็บแห้ง
อยากกินเด้อมันค่าคอมบ่ได้มีไผจกให้เด้อบัดนี้เพชรบ่
แอะแอะ
อ่าเอาเผ็ดๆเลยแหละ
ทุกคน
แอะแอะ
อืม
ยิ้มรอเยอะ เนี่ย
ใส่ให้ยิ้มรอก็เห็นแล้วแล้ว
ไผเอามาแตงมาให้นะ ไผเอามาแตงมาให้
บวง บวง อ่ะยิ้มรอให้ยิ้มรอให้ค่ะเอามะม่วงมา
เอิญ เอิญบ่ได้เอิญแนวอื่นเด้อเอิญอีบวงเด้อเอิญกูนะ บวงบวง
เอายิ้มรอให้ป้าเนี่ย ป้าเอามากันอันนี้มาให้กัดนะยิ้มรอยิ้มรอ
เหรอ
ไอ้เป๋อ ไอ้ป่านนะกินน้ำนะไอ้ป่าน
กินน้ำการลูก
เบิดละบ่
อีเด่นอยู่ผีนี่นะ
ฮะ เบิดละมาเอาอีกเอาให้อีก
ข้าวหุงเต็มหม้ออีกก็เอามากิน
ไอ้เคย
กินน้ำกันกินน้ำกัน
อืมแซ่บเลย
ยังแซ่บ ไอ้เคยกินข้าวเจ้าจำเหรอ
อุ้ย ไม่รู้แซ่บไปจ้ะ
ข้าวหุงตำหุงทอดไข่
อืมมันมีน้ำกลับนะคือครับอันนี้ กินไปแล้ว
มาเอาคำบ่พอนั่น
เอาเนาะเป็นหมดเลยเนาะ
อืมมันละแซ่บ
เอาตรงนี้
เอาตรงนี้บ้าน
มันแข็งอย่างเงี้ย
เนี่ย
ลุงปั่นไปมีงานสองเด้งเลย ตัวที่กินซี่นี่ก็ตั้งหากได้
ตัวเงินต่างหาก
อืมตัวเงินก็ตั้งหากได้
คือหมานแต่ว่า
นะเอาอ่ะ
เด็กตายเลยนะเอ๊ะ
แหล่นะประมาณแล้วแบบนี้นะ
โอ้ก็ยังกินน้ำกันลูก
ไอ้สั่ง
เอามากินทำกัน
ยังอยู่ แม่จงไว้ให้อยู่นี่ พักยัง
เอาพักยัง
มันหนาใหญ่กัน ลาออกกัน มันหนาห้องกัน
โชว์
โซ่
บ่มีงานกิน
หนากันนี่กันเด่นหนาเด่นกัน
ได้พะโล้เจ้า
หืม
หวานอยู่แล้วหนาก็ได้
อืมผู้แทนนะอืม
อืม
เราเป็นทุกอย่างเลย
ทุกอย่างว่าคือเราไปทางใดเราก็เป็น
จะบอกเอิญ
กินน้ำกันดีๆลูก
เรา
ทีมงานเราเสียผู้เดียวเปิด
เราไปเฮ็ดผู้เดียวได้เหรอ
เยอะได้เลยแต่ เก่งก็ง่ายบอก
นะมันรู้มากเลยยังเฮ็ดผู้เดียว
เกิดกับเมียแล้ว
ไปหาทำไมไหน
มีแต่เสียหายร้อยนะจักมันหยัง
ไป จกตากันบ่
มันแสบจกตาเจ้าของนั่นน่ะ
ไปล้างไหม
เอาเอาบาท
ลงไปล่าง
อย่าไปบายตาเจ้าของนะฮะ
ไม้ขับปุ่นไม้ตาบ่
ลงล่าง
เดี๋ยวสอนมาได้
ลงมาทำไม
ไปล้างหน้าไปลูกไปไปล้างหน้าไว้
ลงมา
พาไปล้างแอปเปิ้ล
อยู่น่ากระซ้ำนี่นี่นะ
หงซองหน่วย
ว่างก่อนนั่นน่ะว่างไว้ก่อน
ว่าเราประเภทบันกินไปกินมาที่เพชร
มันเป็นหลึก
อืม
มาเพชรอยู่เลย
อืมมันเป็นหลึก
ตะวันแน่ ตะวันตะวัน
ไปเบิ่งนะ ไปมาแล้ว
โอ้ ก็หักสู้
มามึงเอ้ย
ก็หักสู้อ่ะกินไปจกตาเจ้าของ
ถ้าว่าให้ว่างไว้ก่อนน่ะนะมึงก็ถือไว้คือบัตรอย่างนั้นน่ะ